บอกเตี้ยนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นยีนเด่นเหมือนกันถูกปะดังนั้นต่อเต่าตัวใหญ่ก็คืออะไรครับ เป็นเป็นเป็นยีนเด่นที่คุมนะครับยีนเด่น
แม่เลิก
ยีนเด่นก็คือมีแค่หนึ่งตัวก็สามารถ
เออเลิกปริ้นร้านนี้เถอะ
คุมลักษณะนั้นให้แสดงออกมา
ไม่ไหวแล้วหนูปวดตาไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ
ในรูปได้เลย อย่างเช่นตัวนี้เนาะต่อเต่าตัวใหญ่ต่อเต่าตัวเล็กนะครับอ่ายีนเด่นคือต่อเต่าตัวใหญ่
มันเป็นกระดาษอย่างเงี้ย โอ้ยเราแม่ถ่ายโอ้โ
ทำให้
ไม่โดนหน้า
ห
ลำต้นเตี้ยมีแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว
ปลายหรอกแม่ถ่ายแค่เรียนวิธีการเรียนนี่เรียนอะไร
ถ้าเกิดว่าอะไรครับต่อเต่าตัวเล็ก เอ้ย
เรียน
อันนี้อันนี้ยังอยู่ในกรณี
วิทยาศาสตร์สอบเข้ามหนึ่ง
กรณี
ทำสองนิ้วหันมาหน่อยแต่ไม่ต้องหันหน้าหันแต่นิ้วมา
กรณีลำต้นเตี้ยอยู่ก็จะต้องเป็นต่อเต่าตัว
ไม่
หันแต่นิ้วมา
ใหญ่ต่อเต่าตัวใหญ่นี่คือพันธุ์แท้ทั้งนั้นเลยอ่านี่คือ
ไม่
นี่จากโต๊ะเรียนพี่ปลายกำลังนั่งเรียนพิเศษ
แท้ว่าแท้ทั้งหมด เหมือนกัน ยีนเด่นพันธุ์แท้อ่าส่วน
ติวสอบเข้ามหนึ่งทุกเย็นสองทุ่มถึงสามทุ่ม
สูง เนาะอ่าสูง
จันทร์ถึงศุกร์เลิศมาก
สูงก็จะต้องเป็นอะไรครับต่อเต่าตัวเล็กสองตัวนี่ก็คือด้อย
อืมแม
วันธรรมดาเรียนที่ไหนไป
ไม่รู้
อ่าโอเค
ไปเรียนข้างนอกเพราะว่าหนูสวย
อันนี้คือทบทวนหลักการเนาะเหมือนเดิม
เรียนข้างนอกแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งใช่ไหมลูกสี่โมงเย็น
ก็คือแค่มีลักษณะเด่น หนึ่งตัว
พอ
เบาๆจิ๊บจิ๊บชิวๆโค้งสุดท้าย
นะครับ มันก็จะแค่มียีนเด่นหนึ่งตัวขอโทษแค่มียีนเด่นหนึ่งตัว ก็จะคุมลักษณะลำต้น
อันนี้ติวห้องทั่วไปนะ
โอ้ย
แสดงลักษณะเด่นมาได้เลยดังนั้นมาดู
คะแต่ว่า แต่ว่าห้องพิเศษพี่ปายก็สอบได้แล้วนะ
เขาบอกว่าเอาต้นสูงรสหวาน
แต่เราจะ
กับต้นสูงผลใหญ่เนาะ
ติวรอบห้องทั่วไปไปสอบโรงเรียนที่มัน
ต้นสูง คำว่าต้นสูง ต้นสูงอยู่ตรงไหนต้นสูงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เข้าที่มันเขาเรียกว่าอะไรการแข่งขันสูงขึ้นมา
อ่า
อือหือ
นิดนึง
ต้นสูงแปลว่ามันเป็นอะไรครับต่อเต่าเล็กสองตัวเนาะ
แล้วก็ถ้าสมมติได้ก็มาเลือกเอาจะเป็นหัวหมา
รสหวานล่ะรสหวานเป็นยังไงรสหวานเป็นได้สองแบบก็คือวอแหวนตัวใหญ่กับวอแหวนตัวเล็กหรือวอแหวนนั่นแหละครับ
หรือเป็นหางเสือพี่ปาย เลือกเอา
ตัวใหญ่ทั้งคู่บวกกับต้นสูงเนาะสูงคือต่อเต่าตัวเล็ก
อ่ะหนูไม่ใส่แว่นเหรอลูกหนูมองเห็นเหรอ
เพราะว่ามันเป็นลักษณะด้อย
ไม่ชอบ
บวกผลใหญ่เนาะผลใหญ่ผลใหญ่ผลใหญ่ก็คืออาจจะเป็น
ฮะ สาวสาวโตแล้วเขาไม่อยากออกกล้องเขาเห็นแค่หัวข้างหลัง
ยอหญิงตัวใหญ่ยอหญิง ตัวเล็กหรือ ยอหญิงตัวใหญ่ตัวใหญ่
เห็นแค่หัวค่ะ
นะครับ ดังนั้นลูกที่ได้มาต้องเป็นอะไร
หนูเจ็บ
คนเดียวกันกับคนนี้อุ๊ย
เวลาเราเวลาเราผสมพันธุ์กันเราเอา
อันนี้ยิ่งหน้าสดไปใหญ่
เอารสหวานกับรสเอาเอารสหวานกับผลใหญ่เนาะมาเลือกกันนะครับดังนั้นกอไก่
อันนี้ ถามเขาเรียนเรื่องอะไร
เดี๋ยวเป็นสิวกัน
จะคิดว่าจะได้อะไรครับ
พ่อพันธุ์อ๋อใหญ่พันธุ์แท้
กอไก่ต้องได้เป็น
ใช่
แน่นอนต้องเป็นต้นสูง
สปอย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 
มาแล้วหนึ่งละอ่า ต้นสูงเนาะส่วนรสล่ะรสก็เป็นรสอะไรครับรสหวานแหละ
เขาให้ลงเป็น อ๋อเขาให้รู้ว่าอันไหนยินเด่นยินด้อยเหรอ
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี
ใช่
มันมีรสหวานก็คือเป็นยีนยีนเด่นอยู่นะครับอ่า
ไม่บังพี่ปาย
ส่วน
อ่ะตั้งใจเรียนแม่ไม่กลัวละ
ลำต้น ความใหญ่ความเล็กล่ะ ก็ต้องเป็นอะไรครับ
โอ้ย
หันมาเซฮายบ๊ายบายหน่อย
ผลเนาะผลใหญ่ ก็เป็นผลใหญ่เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับ
ไม่
มีโอกาสเป็นผลใหญ่เยอะเพราะว่านี่ไง มันมียีนเด่นคือยอผู้หญิงตัวใหญ่ผู้หญิงอยู่นะครับดังนั้น
บ๊ายบาย อุ้ย
โอ้ย
ตรงไหมตรงไหม
โอ้ยแม่หนูเรียนไม่รู้
เดี๋ยวจะให้ดู
เออไม่ใช่ผลใหญ่มันได้ลำต้นเตี้ยแต่ว่าลูกออกมาต้นสูงผิดแล้วนะครับ
เรื่องแล้ วพอเธอ
ดังนั้นกอไก่ผิด
จะให้ดูชีทพี่ปายที่ไปเรียนมา
อ่ะวิธีการดูดูแบบนี้ ชี้เราดูเร็วๆได้เนาะมาดูกอไก่
ทั้งวันเยอะมาก
ต้นสูง โอกาสที่จะเกิดต้นสูงเนาะเห็นว่า
เยอะ มาก
ต้นสูงแต่มารวมกับต้นเตี้ยน้องๆต้นสูงรวมกับต้นเตี้ยนะ
ๆวันละห้าวิชา
อ่าเป็นไปได้ที่มันจะเป็นยังไงครับ มีทั้งต้น